งชั้นเลิศอีน่าเกลียดอ่ะโอเคคูณล้านหนึ่ง
เขียวอีมาอีกแล้วใคร
สามสองหนึ่ง
ตื่นเต้น
ศูนย์
ว้าว โอ้ my god โห
โอ้ยไฟไฟ
ว้า ว ฮึอ่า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 โอเคครับและในวันนี้เนี่ย พวกเราก็อยู่กันในเกม Grow a Garden อีกแล้วทุกคนซึ่งในครั้งนี้เมื่อกี้เลยทุกคนมีการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสัตว์ซึ่งในวันนี้ผมจะมาอัปเดตทุกคนดูว่ามันมีอะไรเพิ่มบ้าง อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดผมก็ขออภัยทุกคนซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้ก็เวอร์วังอลังเวอร์มาก นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go
น่าจะ
น่าจะน่าจะมีมากินสวนเราแล้วจากนั้นสวนเราก็หายไปหมดเลย
เออ เว้ย
เราเราเราพิมพ์ก็ได้นะทุกคนพิมพ์แบบทับ
อ๋อเพิ่งสังเกต
e d a n อะ
เอาเลย โอ้ ไฟลุกเลย
อ่ะพี่ดอก
สี่สิบกว่าวิ
ว้าว my god
ไฟลุกเลย
โอ้
ที่มาเนี่ย
ทำไม
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
We are back ครับพวกเรากลับมาแล้ว
ออม
เย
สี่
้
ออม
สามสองเอายี่สิบเอ็ดดิยี่สิบสิบเก้า
แคปด้วยนะออม
ระหว่างนี้เดี๋ยวเก็บ
แปด เจ็ด หก ห้า
อันไหนติดไม่รู้เก็บไปก่อน
สี่ สามสิบสองสิบเอ็ด สิบ
เอาแปดเจ็ด
เก้าแปด
รอด้วย รอด้วย รอด้วย
เจ็ด
รอด้วย
หก ห้าสี่
โอ้ยตื่นเต้น
สามสองหนึ่ง
ว้าวโอ้
ศูนย์
my god โห
โอ้ยไฟไฟ
ว้า ว มันมีอะไรวะ
โอ้ยฟ้าคำรามและสายฟ้าฟาดอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เหี้ยมันดี
ไหนไหนอะไรไหนอะไร
เกมขี้ตัว
เย้
เกมขี้ตัว
ไหน เอา monster มาดิ
ตัวเฮีย
ไหนอะเกมขี้ตัวแล้วเกิง
ดีเจมีอะไรครับดีเจ
โอ้ยมันมีแล้วเห็นไหมเห็นไหมข้างหลังมันมีสายลุง
เราก็ต้องเดินมาหาสายลุงไป
พ่อมึง
อ้าว
เฮ้ยเพลงเพลงน้ำมัน
มันกำลังจะกลาย
อ๋อ
น้ำมัน
ร่างมันกำลังจะกลายร่างมันกำลังจะกลายร่าง
เย่ ไหนอะทะลุไหมทะลุอุ้ยตกแมปแล้วเนี่ย เดินไปตกแมปแล้วเนี่ย
ว้าวดิคอนมอน
โกเรคคอร์ด
ว้าว
เตอร์แมสโอ
ว้าว my god อู้้ดูรอบๆแมปดูรอบๆแมป
ไม่
ว้าวว้าวดู
รู้
ดูฉันเต้น ดูฉันเต้นสิ โอ้โห ทำไมฉันเต้นอย่างนี้
โอ้ย
เหมือนซอมบี้เลย
เหี้ยกูจะ
โอ้ยอุ้ยสวยมากอุ้ยสวยมากน้ำลายไหล
โอ้ย
ภูมิบังเราอะโอ้โห
ไปครับ
กูจะทิ้งขี่ไปเหี้ยระยะมึงเนี่ย
ภูมิบังเราแคปหน้าจอเลยเมื่อกี้
อ่ะเราขอโทษ
มา มาเต้นเต้นสามคนเนี่ยหนึ่งอาร์ตมาไหมอาร์ตมานี่
เอาละอาร์ตอ่ะ
อาร์ตมานี่ อาร์ตอยู่ด้านหลังเรา
หนึ่ง ยังยังยังกูเล่นอาวี
งั้นไปยืนตรงอาร์ตเอาไม่ใช่เอาให้หายไป
โอ้ดีนะแคปทัน
เออ Monster Mass
You just got a
แคปทัน
Potion มา
monster mask trophy เอาเฮ้ย
มันคืออะไร Monster Mass คือกูอยากรู้ว่ามันคือสถานะใหม่เหรอหรือมันคืออะไรกันแน่
เอ๊ มันได้ มันได้ trophy มันบอกได้ trophy เฮียไม่รู้อะ
อะไรทอฟฟี่เหรอะ
trophy สัตว์เขาพูดอยู่
อ๋อมึงทอฟฟี่เหี้ย
ไม่น่าติดไม่น่าติดกับผลนะมันไม่มีลงเลย
สิบ minute
พอเข้ามาเนี่ย
ten minutes till the update let's play Roblox get back
update
ไม่นะลาก่อนนะเจ้านกฮูก
up
หลังจากที่เราทำภารกิจกับนายมาตั้งนาน นายเหมือนต้นมากินคนเลย เสียดายสุ่ม มันควรให้แบบ มันไม่ใช่ฟักไข่อะแบบได้แพ็คมาแล้วเปิดเป็นสัตว์เลี้ยงอาร์ต
มันจะเรียกว่าไข่ไหมล่ะออม
เกิดเกิดอะไรขึ้นกับสวนเองเราจำได้สวนเอง
อะไรอย่างนี้แหละ
งั้นเราจะมาเปิดสัตว์เลี้ยงกันตอนนี้เลยจุดเปิด
ไม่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 แล้วทำไมต้นแก้วมังกรเองมันดูเล็กลงหรือเราคิดไปเอง
มันก็ปกตินะเว้ย
คือมันสุ่มอ่ะ
ก็ปกติของส่วนอาร์ตวะ
แต่ไอ้ต้นภูมิเนี่ย
ส่วนกูมันปกติที่ไหน
มันจะใหญ่ยันเห็ดเลยอะ
ไม่
ว่าอะไรอ่ะ
มีความสว่างด้วย
ต้นอาร์ตนี่มันแถวอาร์ตนี่มันต้นเล็กทุกอันเนี่ยแต่โคโค่ใหญ่โกโก้นี่นะว่าใหญ่นะโกโก้นี่นะว่าใหญ่อ่าเนี่ยนี่ติซอมบี้มันขายเท่าไหร่อ่ะโกโก้มึง
อืม อ๋อนี่อ๋อติดซอมบี้หน้าตาเป็นงี้เหรอ
ซอมบี้เหรอะ
เออเนี่ยมันหยดเขียวๆเนี่ย
น้ำลาย
ไหนอยากเห็นขอเห็นหน่อยขอเห็นหน่อย
ไม่รู้
อาร์ตเก็บหนีภูเลย
โอ้ที่ไหนไม่หลับเลย
<laughs>
เนี่ย
อะไรอ่ะ เพราะโอ้จะเอาดิสโก้มาอีกแล้วขยันเอาดิสโก้มาเหลือเกิน
ไหนเขียวเขียวอีน่าเกลียดอ่ะ ดิสโก้ดีนะดิสโก้คูณร้อยยี่สิบนะใช่ดิสโก้คูณร้อยยี่สิบดีดีกว่าสายลุงอ่ะ
เออดีแล้วมันคูณร้อยยี่สิบนะเว้ย เออ เสียเที่ยวเราตก
เอ้ยแต่มันเป็นลุงไงดิสโก้มันลุง
ก็รู้แต่มัน
ใช่
เสียเที่ยวไงเสียเที่ยวมันคูณร้อยยี่สิบห้า
ก็
เอ้ยเซดิเซทูร้อยยี่สิบไม่ใช่สิอ๋อ
คูณร้อยยี่สิบดิ ดิสโก้คูณร้อยยี่สิบห้า
ดิสโก้คูณร้อยยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ล้านหนึ่ง
โอ้
โอเคคูณล้านหนึ่ง
ไป เก้านาทีอัปเดต
อะไรอ่ะกากอนฟรายอ๋อไม่ใช่อันนี้อันนี้ก่อน Hearing by the blue blood but pretend to baby
I'm so in love with you.
No not with you with Miss Villa
โอ้ย
จุดเรามาเต้นตรงนี้ดีกว่าดองดอง
อะไรอะ อะไรคอเนี่ย
ดองดองดอง
เธอจะสู้ได้เหรอวะ แน่จริงก็มาสู้ดิ
นี่ บ้านลิติอย่างเยอะบ้านกูอะแต่กูไม่เก็บแล้วขี้เกียจ
Tearing
ไม่มีประโยชน์
มัน
โอ้ย
ว่าต้นโม
มันควรมีแบบปุ่ม
ต้นต้นบัตรลิตอย่างเยอะอะกลัวแต่กูขี้เกียจเก็บแล้วอะเพราะกูมีแบบว่าดีวายทั้งสองต้นอะ มูลบลอสซัมทั้งสองต้น เท่ I'm in here right now โอ้เฮ้ยเผื่อเก็บมัดรูม
ถ้าแบบมันมีบั๊กอะแบบอัปเดตปุ๊บบั๊กเลยอะเราจะเก็บ เห็ดภูมิทันทีเลยอะถ้าบั๊กไป
บักเก็บเก็บของคนอื่นได้อะเก็บให้ภูมิ
เออเก็บของอื่นได้สักแป๊บหนึ่งอะ เราจะรีบไปเก็บของภูมิเลย
ภูมิกูรอเลย กูเล็งเลยเล็งไอ้ภูมิเมื่อ
เออ
อัปเดตอัปเดต
การ์เด้นไม่สนอะไม่สนอะไม่สนอะ
ภูมิภูมิ ภูมิถ้ามึงถ้ามึงตื่นมาแล้วเห็นมึงหายมึงโกรธปะ
ที่จริงเราควรเราควรมีแรคคูนสักสามสี่ตัวไปขโมยอะ
ไม่โกรธหรอกเก็บเลย
ลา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 
กูรออัปเดตเนี่ยกูอยากดู cosmetic เนี่ยต้นใหม่ cosmetic ใหม่อีเวนต์ใหม่
ป่ะหาเกมใหม่
เกมใหม่พ่อเอาหัวเล่นขนาดนี้บอกหาเกมใหม่ไม่เอาอดร้อง
<laughs> เอ้าก็มันมีอะไรใหม่เยอะเกินไง
กูกับภูมินี่ร้องเลย
แล้วก็เองพูดว่าใหม่เยอะไง
เออเราไม่เป็นไรนะ เรายังตอนวันแรกที่เราเล่นได้อยู่เลยจุดคิด
ใช่สิ คือตอนนั้นอะเรามีเงินเยอะ
เนี่ย
เออเรารู้สึกว่าส่วนนี้มัน
ตอนนี้
โอ้ย
ห่างห่างห่างกันเยอะกว่าเดิมปะ
เพราะปกติอะ ไอ
อีและไอ้เหี้ยกูแยกไม่ออกเลยต้นมะม่วงม่วงกูกับต้นมะม่วงภูมิแม่งติดกันเลย
องุ่นเราต้อง
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยตอนปกติมันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย
ไม่ได้
แรงจังวะ
ตรงเนี้ย
โอ้ มันบูมาคือเลยสิ
หรือหรือว่าแบบ หรือว่าเขาทำสวนเราย่อขนาดลงไหม
โอ้ย
อันนี้เพื่ออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้กูยังเห็นในอาร์ตเต้นอยู่เลยเนี่ยแม่งลั่นไปละกอลลี่มา
เหี้ย
โอ้ตอนนี้มีคนเล่นประมาณแปดล้านคนโอ้ดิสโก้เลย
ดิโก้มาไอ้เหี้ยไออาร์ตเต้นก่อนดิโก้มาอีก แม่งรู้มาก
เต้นอยู่ตลอด
วกกำมะ
กูกูบอกเลยกูเต้นอยู่ตลอดอะบอกเลย
ฮะ
ไอ้เหี้ย
Pretty in the baby
ห่วงเหี้ยห่วงเหี้ยแม่งไม่ห่วงเลยเดี๋ยวเอ้ยโอมึงไอ้นี่ ไป
Feeling the bluebird
โอมึงไอ้นี่ไป
the cool
มาภูมิมา เต้นแถวอาร์ตภูมิ
I'm so in love with you
ภูมิ ภูมิมาเต้นแถวอาร์ตเราจะไว้เป็นตอนท้ายคลิปตอนที่มีเพลงเฉยๆ
Under the dun
เลิกเต้นได้แล้วเลิกเต้นได้แล้วเลิกเต้นได้แล้ว
ว้ายอะไรเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะโอ้โหลิงบาบูน
ทันทันเดอร์ทันเดอร์มันจะเอาทันเดอร์มา
โอ้ยเหี้ยมันขัดกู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 ม
ไปตูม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 
โอ้
ันขัดกูมันขัดกูไอ้เหี้ยมันขัดกูมันขัดกู
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันลงบ้านอาร์ตมันลงบ้านอาร์ต
ลง
ลงหวัด
เอาลง
โอ้
ลง
เลย
ลงลงใส่หัวเราเลยเมื่อกี้
บ้านใครอีก
ไอ้เหี้ย
ลงบ้านโอลงบ้านโอ
ลงบ้านอาร์ตลงบ้าน
ลง
แต่ไม่ลงบ้านภูมิ
อาร์ต ลงข้างบ้านเราแต่ไม่ลงบ้านเราเลย
ไม่ลงบ้านภูมิ ทำไมไม่ลงบ้าน
ลงข้างบ้านไม่ลงบ้านเรา คืออะไรวะ
ลงกลางบ้าน
บ้านกูสว่างเกินไปแล้วบ้านกูสว่างมาก
โอ้ยลงแล้วโอ้โหลงใส่มะเขือเทศ
เฮ้ยใจเย็นดี
ตอนนี้มีคนเล่นประมาณแปดล้านสามแสนคนเขาต้องการ สิบ
สิบล้าน
ล้านล้านคน
จะเป็นฝันของเขาโอ้ยใช่ฝัน
ใช่แล้ว
โอ้ยผ่านตรงกูเลย
เฮ้ยโอ้โหลงใส่เห็ดด้วย โอ้ลงใส่แตงโม
We are going to space เรากำลังไปอากาศอวกาศ
อวกาศ เขาจะไปเป็น
อย่าบอกนะว่าผู้พัฒนา
โอ้ย
นีลอาร์มสตรอง
ออกอากาศไปแล้วออกออกอากาศไปแล้ว
คือแค่
ถ้าเรียกก็ไปฮาวาย
ทุกคนรู้ไหม
We are going the space อะไรเราจะไปอวกาศกันเหรอ
แค่กับการที่ทุกคนเนี่ยปลูกผักเนี่ยคุณก็สามารถไปอวกาศได้ แค่ปลูกผัก
หยุดเต้นกันได้แล้วหยุดเต้นกันได้แล้ว
ล
เฮ้ย
ลลลลลไอ้เหี้ยแม่ง
อ่านแม่งเต้นเลยเลยดิสโก้รอบแรกอะไอ้เหี้ยมันยังไม่หยุดเต้นเลย
อาร์ตอาร์ตใช้ใช้แดนแดนอะไร
ไม่หรอกสแลดอีเดน
ไม่ไม่ไม่แดนเที่ยวอะไรอ่ะ หนึ่งสองสาม
สแลดอีอ่ะ
หนึ่งสองสาม
จะรู้ไหมเนี่ยกูไม่ได้ใช้ไอ้ สตรีนั่น
เอ้าโอ้โห
เออมันมันมันเป็นบั๊กจากดิสโก้ไอ้เหี้ย
ครับ ใช่เหรอ
เอานี่ไงทับอีแดนเลยเท่เท่เท่
อ๋อมึงเป็นบักด้วยดิ เป็นบักด้วยดิ
ฮะ
ลั่นไปลั่นไป
Pretty on the baby
ของเราต้องใช้
มันต้องเว้นวรรค
R
ส่งเขามาแบบเฮียเลย
ตรงไหนวะ
เราต้องใช้ อาร์ สิบห้า
มันวักตรง E อ่ะ
สแลชเป็นวรรคแล้วอีแดนน่ะ
ทับ E แดนเป็น
อีแล้วก็แดนน่ะ
ทับ E แดนทับ
วรรคแดนเอ้ยทับ E เป็นวรรคแดน
E แดน เออตัวละครเราต้องใช้อาร์
ทับเว้นวรรคแล้วก็อีแล้วก็เว้นวรรคแดน
สิบห้า
ไม่ใช่
ช่างไม่ง
เอ้ยได้แล้ว
เต้น
อุ้ยนี่ไง
เดี๋ยวหาท่าเดียวกับอาร์ตดีกว่า
Let play Roblox Let this update Bismillah work
เขาบอกให้อวยพร เพื่อที่จะให้ Roblox อัปเดต
เฮ้ยเฮ้ยดูดูบ้านบ้านโอบ้านโอกับบ้านออมสินมันเปลี่ยนสีพร้อมกันเลย
ปิง ปิง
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 เหมือนไฟจราจรบ้านเราเลย
ปิง
อุ๊ยสวยอ่ะ
Comic Shop is near the pen egg
cosmetic cosmetic
เอาละเอาละ
ก็มาอยู่ใกล้เพชรเอกเหรอในอัปเดตน่าจะมีอะไรโผล่มาตรงเพชรเอกแน่ต้องต้องรอดูละ ลั่นลั่น
โอ้ดีแล้ว
โอ้
เต็มลั่น
ดีแล้วปาไปดูเลย
บรัดบรัดอุ้ยนี่ไง
โอ้บัตรมูลด้วย บัตรมูลด้วย
นี่ไง
เอ้ย โอ้โห คุณลุงหนวด
พูดปุ๊บมาปั๊บมึงนี่
โอ
โอ้
มึงเท่จริง
้
โห
นี่มันของตกแต่งชั้นเลิศ
อ่ะซื้อเลยหกสิบล้าน ซื้อสิบสองล้าน
ๆซื้อให้หมดซื้อให้หมด
ผมจะซื้อคุณ
ซื้อหนึ่งล้านซื้อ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 
ผมจะซื้อคุณผมซื้อหมดเลยผมซื้อหมดเลยนี่ผมรวยพอที่จะเปย์ทั้งหมดเปย์หมดผมเปย์หมด
ซื้อหมดซื้อหมด ซื้อหมดซื้อหมด ซื้อหมดอะซื้อหมด โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะชับฟึบ
ซื้อให้หมดเอามาให้หมดเอาของมันดีๆให้ผมด้วยถ้าถ้าถ้าผมทำงี้แล้ว
ฟึบ ถ้าถ้ามันดีจริงอะนะ
shop ใน shop มีอะไรใน shop มีกล่องว้าวเป็นอู
ไหน shop shop ยัง
้
shop นู่น
shop shop รีใหม่เอาเอาไข่ออกไปแล้วมีมีแบบมีแบบของตกแต่งมา อ้าวแล้วอ่ะ ตรงกลางหายไปไหนอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
หายไปแล้ว
เพนอ๋อซ้ายบนเขาก็เพิ่มไอ้นี่มาของตกแต่งอะไรเนี่ย เรามีไข่ นี่ไง open ได้แล้ว
อะไร
open ลุ้นเลยลุ้นเราจะได้อะไร เราได้โต๊ะ
ลุ้นด้วยลุ้นด้วย
โต๊ะช่วยหยัง หรือแค่ตกแต่ง
มันคือของตกแต่งเหรอออม
ก็ตกแต่งแล้วมันไม่ว้าวอะไรนะ
ไม่ไม่เราเราได้โต๊ะมาสองตัวแล้วออม
เราได้อะไรเนี่ย อ่า monster มาเอา
อุ้ยได้รถเข็นไถไถไถมิสบิลล่าช็อป
คือ move
ได้น้ำปูกบ
เดี๋ยวนะ เราจะ
ใช่
ได้โต๊ะ
อ๋อเองมีไฟอ่ะ ติดไฟนี่ โอ้ เพิ่มความสว่างให้กับชีวิต เออวางเลยอิช
ได้รถเข็น
เรามีนี่เลยระวางตรงนี้เลย
คือกล่องอะไรอ่ะเพื่อน
เอา ตรงนี้แล้วกัน โชะนี่
ของอย่างเยอะตัวกลัวไอ้เหี้ยเนี่ย
มันต้องวางแบบกลับหลัง ชึบ นี่ เอ้า มันหันไปตรงนู้นอะแล้วคือไง
อุ้ยเหี้ยติดไฟแล้วจังเท่อะติดติดไฟแล้วรู้สึกดีมาก
ติดติดไฟเท่
ๆโอ
เลยทุกคน
จริงติดไฟเท่มาก
้สวยอ่ะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยไปตกแต่ง
โอ้ เราควรโละทิ้งทุกอย่างเหมือนเดิม
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวภูมิ
ที่โชว์
อย่าบอกนะที่อัปเดตมีแค่นี้
อืมฮึ
ลีลี่
ลีลาลีลาลีลา
เออลีลี่ มีแค่นี้เหรอ
ฟัง เนี่ย
ฮะ
ไม่มันมีต้นไม้ใหม่ด้วยเดี๋ยวรอก่อนดิมึงลองดูใน
ไม่เห็นมีเลย
สีดีมีต้นไม้ใหม่ตรงเนี้ย
ตัวกันกี่ตัวกี่ตัว
รออัปเดตเพิ่มเปล่าแบบว่าจู่ๆมาเดี๋ยวมาอีก
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะเอ้าภูมิ มันมันเดี๋ยว
ดู ดู
ภูมิทำอะไร
ดูมันมาตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ
เอ็งทำอะไร
มึงวางโหดจังอะ
ไปวางเลย สัปดาห์หน้าพวกเขาจะเพิ่มอีเวนต์แล้วก็ จะทำอะไรบางอย่าง
อาน่า
อืม ซึ่งอัปเดต มีแค่นี้
เอาเพื่อนๆอันนั้นเราของเราหายอ่ะ
ฮะ ของอะไรหาย
ไอ ไออันนั้นนะของเราอ่ะที่มันเป็น
อันนั้นโอเค
เป็นไออันนั้นอ่ะ
อันนั้นโอเค
เป็นไรไม่รู้แต่อาร์กูยังไม่หยุดเต้นเลยอาร์กู
<laughs>